How's your day? My day is good. I went to um did I did some work this morning and went to a place, a noodle place, my favorite noodle place for lunch, and off to the second work. น้องเจน <laughs> อี พี หนึ่งเป็นยังไงบ้างคะทุกคน สำหรับใครที่ไม่ได้ไป First Meet First Premiere ได้ดูที่บ้านเป็นยังไงบ้าง อยากดู อี พี สองแล้ว เป็นกำลังใจให้น้องเจนด้วยนะคะ น้องเจนนี่ใจไม่แข็งพอเลยเอาจริงๆ งอนได้แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวคอยดูว่าเขาจะมีลูกเล่นอะไรกับคุณอลินนะคะ คุณอลินก็สุดยอดจริงๆ ทำให้น้องเจนหวั่นไหว ขอโทษนะคะ ตอนนี้เหมือนนั่งรถไปใช่ปะ แล้วมันก็เหมือนแบบสั่นๆนิดนึงอะ Are you with Lena? I'm on my way to see my Lena. มี Final อี พี ไหม มิวก็อยากรู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะมีไหม <laughs> อุ๊ยหนวดน่ารัก ขอบคุณค่ะ How's everyone? How's your day? Am I interrupting your work? Since it's three, nearly four p m here in Thailand. จะมีซีรีส์ชุดไหมคะ เอาจริงๆว่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอะมิวแค่รู้สึกว่าเหมือนแบบมิวอะดูพวกซีรีส์ชุดช่องสามมาใช่ปะมิวก็อยากมี มันน่าจะแบบน่ารักมาก ขอจองโต๊ะได้ไหมคะ <laughs> ร้าน Jane's Table ได้ปิดลงเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ร้านเปิดมาแป๊บเดียวแล้วก็ปิดละตอนเนี้ยปิดตายเลย Okay, I won't end my life until I see her. Wait. How many minutes to go? <gasps> eighteen minutes. Arriving in eighteen minutes.
โอเค เออใช่ ช่วงหลังๆได้มีออกแบบพวกเอ่มอะไรนะ รายการ YouTube อะไรเงี้ยมีใครได้ติดตามอะไรบ้างไหมคะ ล่าสุดมีของพี่ก้อยพี่นัตตี้พี่ดรีม ที่เป็นแบบคิวปิดอะไรอย่างงี้ สนุกมาก เอาจริงเป็น YouTube แบบรายการอันนึงที่ชอบมากๆเลย รู้สึกว่าไปแล้วสนุกมาก แต่อันที่ชอบที่สุดคือ Hollywood Game Night <laughs> รู้สึกว่าได้ปล่อย energy สุดยอด Can I have a reservation at Jane's table? <laughs> Congrats for great start. So excited for the next episodes of My Safe Zone. Me too. Thank you very much. เขาเอ็นดูเธอทั้งรถคืออะไรอ่ะ ดูเธอทั้งรถ อ๋อ ในพ่อหมิวไปหมิวไปไปปล่อยเบลออะหมิวแบบไม่รู้จริงๆว่าพี่เขาพยายามจะชงหรือว่าปล่อยมุกมาหมิวก็เข้าใจว่าเขาถามว่าห่างกันหรออะไรอย่างเงี้ยแบบห่างกันแค่ไหนแล้วก็อ๋ออ๋อก็สองปีค่ะสองปีเป๊ะๆเลย สรุปไม่ใช่จ้ะ อยากให้รีบๆถึงวันศุกร์แล้วว่า ศุกร์นี้เรามีโปรโมทกันที่ช่องนะคะ จะได้เจอพี่ๆไหม แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครไม่สะดวกมาทำงานอะไรอย่างงี้ไม่ต้องลางานนะ เพราะครั้งที่แล้วเราไปเจอแบบพี่ๆใช่ไหมเขาก็บอกว่านี่โดดงานมาเลยนะเนี่ยห้ามถ่ายรูปลงเดี๋ยวจะมีเขาแบบเดี๋ยวมีเจ้านายมาเห็น ไม่เอานะครับ ให้กำลังใจกันผ่านออนไลน์ก็แฮปปี้แล้ว ไลฟ์ในรถระวังไลฟ์บินนะคะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ยหนูเป็นไรหรอ อุ๊ย คือเราต้องจบไลฟ์เหรอ <gasps> อืม อยากอ่านคอมเมนต์แต่มันไปเร็วมาก Missus Stewart, can I be your best friend? <laughs> I like how you call me Missus Stewart. อะไรอะไรคือมันบินอะอยากรู้ว่าแบบถ้าอะไรคือบิน ใส่พื้นหลัง ใส่ยังไงอะคะ อ๋อโอเค ห้ามถ่ายรถอะ ห้ามถ่ายรถถ่ายอย่างนี้เลยเหรอ ใกล้เกิน อย่างนี้เขาไม่น่าเห็นหรอกมั้ง บางทีถ้ามันเยอะมันจะบอกอ๋อโอเค ตอกตอกครับ นุ้งไม่ได้ขับรถครับปลอดภัยดีอยู่ในรถนั่งรถไม่ขับนะ เสียงเป็นอะไรเอ่ย พอมาไลฟ์คนเดียวมันก็เหมือนแบบมันไม่มีใครคุยด้วยมันก็จะแบบ พูดไปเรื่อยนิดนึงเนาะ I love ตอกตอก I love ตอกตอก ปกติขับรถเองบ้างไหมคะ ขับเองบ้างนะวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนแบบเอ่อ หมิวเหมือนคนรถหมิวเขาจะอยู่ทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมหมิวก็จะขับรถเองแต่ก็จะอยู่ในรัศมีแบบว่าไม่เกินสี่กิโลจากบ้าน <laughs> แต่ถ้าต้องขับก็ขับได้ค่ะหมิวเป็นคนขับรถได้หมิวแค่ไม่อยากขับอะ แต่ว่า อืมแต่เราก็มีคนรถส่วนตัวหลายคนนะ ใช่หรือเปล่า อีกคนนึงนี่เป็นแบบคนรถกิตติมศักดิ์เลยอะ นานๆทีจะได้นั่ง เพราะตอนนี้รถเขาซ่อมอยู่ น้องหมิวไปออกตีท้ายครัว <laughs> Mew, why the director lied to you about the Alan Kate kissing? Honestly, I don't even know they were gonna kiss. I have no idea. I don't know where I was when this scene was was shooting. Spoil E P สองเหรอ What should I spoil? E P two. I think E P two is Hmm. Let me see. What happened in episode two? คิดหนัก เฮ้ย Butterfly. เมื่อไหร่จะวันศุกร์อุ๊ยพี่เต้ยโทรมา ค่ะพี่เต้ย ฮัลโหลพี่เต้ย เออใกล้แล้วค่ะ ตอนนี้ไลฟ์อยู่ ใน TikTok ใช่ ใน TikTok <laughs> โอเค โอเคพี่เต้ยเดี๋ยวถึงแล้วโทรหาครับใกล้แล้วแหละ ไม่กินอ่ะ อ๋อโอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะ โทรตามแล้วค่ะคุณพจก ผู้จกส่งมาว่านางกินหอยอยู่กิน oyster คือเรากำลังจะไปสักที่หนึ่งไปตลาดอันนึงแล้วก็คือ มันมีอะไรหม่ำๆเยอะมาก หนูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าที่นั่นมีอะไรตื่นเต้นมากนะจริงเป็นคนชอบไปเดินตลาดอะไรเงี้ยแบบเมื่อก่อนนี้ชอบไปเดินพวกตลาดนัด แบบที่หัวหินอะไรเงี้ยแบบ night market ชอบมาก และยิ่งถ้าไป night market นะ signature ในการไปและต้องกินคือโรตีหมิวเป็นคนที่ชอบโรตีมากแบบมากโรตีคือ the best มัมมัมเยอะๆนะขอบคุณค่ะเอ้ยขอบคุณ โอเคเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมัมมัมให้เยอะๆเลย อันนี้เป็นที่ใหม่ที่ไม่เคยไป หมิวไม่แน่ใจว่ามันคือที่ไหนแต่รู้ว่าไกลมาก โรตีสีขาวไม่ใช่เพราะว่าเวลาโรตีทอดเสร็จแล้วมันเป็นสีน้ำตาล เอาจริงๆว่าตอนแรกหมิวก็ไม่รู้หรอกว่าหมิวชอบ brown food จนเนี่ย พอเริ่มมีสัมภาษณ์แล้วเหมือนหมิวเริ่มรู้ตัวเฮ้ยจริงๆแล้วอะอาหารที่เรายอมกินที่ผ่านมามันก็ สีน้ำตาลหมดเลยนะแบบแต่ละอย่างที่ลองกินอะไรที่ไม่ลองกินเราก็มาลองกินก็สีน้ำตาลหมดเลย อุ๊ย I love you เออหมิวเป็นคนตลกธรรมชาติมากๆ ขอบคุณค่ะ หลังๆเนี่ยหมิวไปถ่ายรายการอะไรมาใช่ปะแล้วเขาก็ชอบบอกว่าแบบเฮ้ย น้องหมิว หนูเป็นคนตลกเหมือนกันนะลูกหมิวก็แบบ จริงเหรอคะ หนูตลกเหรอ ขอบคุณค่ะ ระหว่างเกดกับพายสู้กับใครง่ายกว่ากัน สู้กับใครเหรอไม่สู้ใครเลยได้ไหมอ่ะ ไม่อยากสู้ใครเลยอะแต่ถ้าต้องสู้สู้ทั้งหมด ไม่กลัว นี่มันแถวไหนเนี่ย หนูอยู่ไหน อุ้ยมีอุ้ยตรงนี้ก็มีอุ้ย อ๋อ The อ๋อนี่คือ The Circle อ๋อ เฮ้ยแถวนี้มี อาหารเยอะมากเนี่ย Hello from Amsterdam. Hello from Bangkok. ซีฟู้ดตลาดนั้นอร่อย อะไรอ่ะ I don't even know to where am I going. <sighs> I think I'm getting like motion sickness. It's shaky. I think I might end live soon. เริ่มปวดหัวนิดนึงอะ ปกติอยู่ในรถแบบไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์ มันแบบเวียนหัว เพราะมันอย่างเงี้ย อุ๊ฟ Lena Mew or Mew Lena? Both. Depends on the situation. Ha ha ha. See you this Friday. I'm excited. Mahal kita. อยากดู อี พี สองแล้ว เหมือนกันครับ ว้าว Mew, you're pretty, my love. Thank you. เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว อีกกี่นาทีถึง ขอดูก่อน ใกล้ยัง อีกเจ็ดนาทีถึง อุ้ย เจ็ดนาทีเอง อีกเจ็ดนาทีก็จะได้ไปหม่ำๆละ ได้เจอจินนี่บ้างไหม ไม่เจอเลยช่วงนี้จินนี่น่าจะทำงานเยอะมาก คือหมิวพยายามจะอ่านคอมเมนต์ใช่ป่ะแต่ว่าแบบมันไปปลูปลูปลูหิวข้าวไหมไม่หิวค่ะจริงๆเมื่อกี้ก็เพิ่งกินนะแล้วก็คือหมิวเป็นคนที่กินได้ทั้งวันเหมือนแบบไม่รู้จักคำว่าอิ่มอะเหนื่อยไหมก็กินได้เรื่อยๆใครเอาอะไรมาวางข้างหน้าก็กินกินไปเรื่อยๆรู้ตัวอีกที How many more minutes until destination? I think around five. What is my star sign? Sagittarius? Right? ทำหน้ามามิโปโกะอะไรคือหน้ามามิโปโกะหน้ามีเหมือนแพมเพิร์สเหรอ มามิโปโกะเป็นแพมเพิร์สหน้าแพมเพิร์สเป็นยังไงครับ Have you been to Chiang Mai? Yes, I have. I went to Chiang Mai this year too. Maybe um two months ago I went. Yeah, with my mom. ตอนแรกสั้นมากป้าอยากดูนานๆ หนูก็อยากดูนานๆเหมือนกันค่ะ อยากดูแบบอยากทำ react ทุกวันเลยเพราะว่าจะได้ดู ถ้าไม่ทำ react ก็ไม่ได้ดูซีรีส์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำ react เพื่อได้ดูซีรีส์ หน้ามันเด็กแรกเกิด หน้าเด็กแรกเกิดเป็นงี้ปะเพราะเหมือนแบบมันจะยังลืมตาไม่ค่อยได้ มันก็จะ อยากดูรวดเดียวจบเลย อ้าว ถ้าดูรวดเดียวจบเลยเราก็ไม่ได้นะคะ เพราะเราต้องดูด้วยกันทั้งแปด อี พี ถ้าดูรวดเดียวจบก็ อืม
นี่ นี่ไง
ไหนอะอ๋อเออใช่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 อันนี้อันนี้
นี่แหละ
นี่ละนี่ละโหใหญ่มากนะเนี่ยโอ้ยแมคโดนัลล์ไม่ได้กินเฟรนช์ฟรายส์นานมาก เมื่อก่อนนี้ชอบกินเฟรนช์ฟรายส์มิวนะ ต้องสั่งว่าเฟรนช์ฟรายส์ Party Box ทอดใหม่กับ McFlurry Oreo ค่ะ แล้วก็ขอซอสพริกใส่ถ้วย นี่ signature ของมิว ที่ต้องบอกเขา คือเด็กอ้วนมาก มีคนบอก Happy birthday มิว ยังไม่ใช่วันเกิด not my birthday today ถึงปุ๊บวางปั๊บเลยนะทุกคน ถึงจะวางแหละ บายบาย ไปแล้วดีกว่า ใกล้เจอแล้ว เจอกันวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวไว้จะไลฟ์ใหม่ โอเคปะ บาย See you.